สวัสดีวันพระนะคะ อนุโมทนาสาธุกันนะคะ วันนี้จิ๊บก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาใส่บาตรก็มาใส่บาตรนะคะ ตอนเช้าเลย คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ได้รอบพอดีค่ะ เราเข้าไปกันค่ะ
กาสา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยะถา วาริวหาปูราปริปเรนติสาคารัง
ต่อมาแล้วก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่วัดบางปิ้งค่ะ ถ่ายคลิปนะคะทุกคน